โอเคครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกๆคนกันอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมกันอีกแล้ว UntilllSmash และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมเดิมอาชีพเดิม นั่นก็คือ Berserker เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าในที่นี้เราจะมาพูดถึงการฟาร์มมอน การฟาร์ม ฟาร์มมอนเนาะ ที่ไม่ใช่การต่อสู้ พี วี พี แต่อย่างใด แต่วันเนี้ยผมเอาตัว Succession หรือสืบทอดพลังของ Berserk อะมาสอนก่อน ซึ่งสิ่งที่ทุกคนควรรู้ก็คือ
Wow.
skill เราจะรำ buff ยังไง เราจะใส่ skill อะไรให้กับมอน แล้วก็ skill ตัวไหนสำคัญ วิ่งเปลี่ยน loop มอนยังไง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราตีมอนตายเสร็จใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราจะเปลี่ยน loop มอน ถ้าเป็น Awakening อ่ะ เราก็แค่วิ่งวิ่งแล้วก็บินบินไปใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ก็เราจะพุ่งไปอย่างนี้ในการเปลี่ยนมอนได้ไวกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับที่ที่แต่ละคนไปฟาร์มด้วยเนาะ เพราะตัวเนี้ยมันจะไวแค่ทางตรง ซึ่งนั่นหมายถึงเนี่ยเราพุ่งตรงๆเนี้ยได้ แต่เราจะเลี้ยวนู่นนี่นั่นไม่ได้ ถ้าจะเลี้ยวก็คือใช้เมาส์ ใช้เมาส์ในการในนี่เนาะ ก็เคยสอนวิธีการกดเปิดใช้งานเมาส์ฟังก์ชันอย่างนี้แล้วเนาะ ก็ลองไปหาคลิปเก่าๆของผมดูได้ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันเนี้ยก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีฟาร์ม ฟาร์มยังไง เก็บ mana ยังไง ก็คือทุกคนทุกๆคนคงคงจะรู้เนาะ ทุยทุกๆคนคงจะรู้เนาะว่าไอ้สืบทอดของ Berserker เนี่ย เขาเป็นตัวที่ skill รี mana มีแค่ตัวเดียว ก็คือกระหน่ำโจมตีก็คือ skill นี้ อ่ะ skill กดคลิกขวาของเรา ซึ่งคือตัวนี้ อ่ะ แล้วทีเนี้ยบางทีอ่ะ ถ้าเราไปจม คือผมต้องบอกก่อนว่าเราสามารถวน loop โดยการที่ไม่ต้องใช้ยารี mana ได้ ซึ่งก็คือไม่ต้องใช้ไอ้ขวด เอ็ม พี มันจะเป็นตัวนี้ อ่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ คือถามว่าจำเป็นไหม กึ่งๆแล้วกัน เพราะว่ามันถ้ามีอ่ะ มันจะฟาร์มสบายกว่า นึกออกปะ แต่ก่อนอื่นเลย เราก็จะบอกไว้ก่อนว่า ไอตัวของเราเนี่ย ถ้าเวลาไปฟาร์ม low tier คือถ้าสับมอนทีเดียวตายเนี่ย สับอย่างงี้ปุ๊บมอนตายปั๊บอะนะ ผมแนะนำให้พกขวดยา mana เอาไว้ และ คือถ้าสมมุติว่าไปอ่ะสับมอน ใช่ไหม แล้วทีเดียวมอนไม่ตายเนี่ย แน่นอนคุณค่อนข้างที่จะเริ่มโอเคแล้ว เริ่มจะดูด
Wow.
ดูด mana เข้าแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดู แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มในอาร์คมานยกตัวอย่างในอาร์คมานเนาะ เพราะว่ามันเป็นมอนค่อนข้างที่จะไอ้นี่แล้ว คือ เป็นมอนกึ่งกึ่ง high tier แล้วก็กึ่งกึ่ง low tier สำหรับบางคนแล้วกันเนาะ เพราะบางอาชีพเขาจะฟาร์มไม่ได้ แต่ว่าบางอาชีพก็จะอยู่อาร์คมันได้อะอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรที่ทุกคนต้องรู้อีกเอ่ย ก็ เออ add-on add-on ที่ทุกคนควรจะรู้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ไว้ให้เนาะ เห็นว่ามันมีอัปเดต add-on มาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ต้องไปสนใจ ถ้ามันก็แล้วแต่คุณอีกอะว่าคุณจะใส่ตามผมไหม แต่ถ้าใส่ตามผมมันก็ค่อนข้างที่จะโอเค เพราะผมพยายามที่จะต้องบอกไว้ก่อนว่าฟาร์มมอนก็ได้หรือตีคนก็ได้เนาะกึ่งๆแล้วกัน อ่า ประมาณนี้มันก็ใช้ได้หมดแหละ ทั้งฟาร์มมอนทั้งตีคน แต่ถ้าจะเป็น add-on ตีคนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไว้ให้เนาะ สอง สอง add-on เลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมได้ loop ฟาร์มเนาะ อ่ะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ loop ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ามันไม่ใช่อาร์คมานเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะยกตัวอย่างฟาร์ม loop ฟาร์มของมิดม็อกให้ละกัน เพราะว่ามอนก็ค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็เป็นปาร์ตี้สำหรับสามคน แต่ทีนี้ เอ พี ของผมที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้ว เราก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้ด้วยตัวคนเดียวแบบว่าลำพังได้เนาะ อันดับแรกเลยที่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราควรที่จะต้องมีอะไรในการฟาร์มมอนบ้าง อันดับแรกเลยมาดูกันที่อาหารก่อน อาหารที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ เอ่อ เป็นอาหารตีคนเนาะ นี่นี่นี่ตัวนี้เป็นอาหารคอนรสชาติดีเยี่ยมก็คือ เขาจะเรียกว่าอาหารตีคน ซึ่งถามว่าเรากินตัวนี้เราได้อะไรบ้าง ก็ตามผลการใช้งานเลยหลักๆ เราก็จะเอา เอช พี นะ เอาเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ พละกำลัง สองร้อย พลังโจมตี แล้วก็อ่าความเสียหายจากการโจมตีด้านหลังอะไรพวกนี้ critical critical มันก็ได้หมดทุกอย่างเนาะ แต่สำหรับถ้าใครบางคนที่คิดว่าเอออยากที่จะทั้งฟาร์มแล้วก็ได้เวลไปในตัวด้วย แล้วก็แบบว่าได้โจมตี monster แรงด้วย ได้เวลด้วย ได้อะไรหลายๆอย่างอะไรเนี่ย น้ำหนักก็ได้ ผมก็แนะนำตัวนี้ อาหารคอน ตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมอ่ะจะใช้ตอนที่นั่งฟาร์มมอนก็คือเป็นพวกมอน low tier อะไรพวกนี้ อย่างแรกๆที่ผมยังเวลไม่ขึ้นหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้ตัวนี้มานั่ง อ่า ตี ตีมอนด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็แบบว่าใช้สำหรับตีให้ตีมอนแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็ลองไปนั่งไอ้นี่ดูกัน แต่ถ้าที่ไหนที่เราทำ ซี ซี มอนได้หรือโจมตีจากมอนทางด้านหลังได้เดี๋ยวนี้มันมี add-on มา ซึ่งก็คือการใส่ add-on แล้วโจมตีด้านหลัง ถ้าใครใส่เหมือนผมก็จะได้รับตามนั้นด้วย โอเค เรื่องอาหารก็เคลียร์แล้วเนาะ ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ณปัจจุบันเนาะตัวนี้ อ่ะ ต่อมาผมจะแนะนำเรื่อง buff buff เต็นท์ซึ่งอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับคนที่มีเต็นท์เท่านั้น แต่ถ้าใครไม่มีเต็นท์มันก็จะลำบากหน่อยตรงที่ อ่ ต้องวิ่งไป อาจจะหา buff จาก buff โบสถ์เนาะ buff โบสถ์แล้วก็ buff ไอ อาหารเนาะก็น่าจะมีแค่นี้แล้วก็ buff หินตัว U ก็ ตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นหินให้ว่ามันใช้ตัว มัน แนะนำ ที่มีแนะนำให้ใช้ก็มีตัวอะไรบ้างแต่เลยถ้าสมมุติว่าเป็นเกียร์เริ่มต้นที่จะได้ทำของเนี่ยก็ คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะมาฟาร์มที่มินเมาส์กันอยู่แล้วแล้วมันจะ drop หินตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปแปะเอาไว้ให้ดูเนาะ โอเคสำหรับคนที่มีเต็นท์แล้ว ก็จะบอกวิธีการซื้อ buff เต็นท์ก่อนอันดับแรกเลยคุณต้องถ้าคุณไม่มีหนังสือโอมูลนะ ไม่มีหนังสือโอมูลคุณต้องการ นี่ ซื้อใบบ้านพักท้องถิ่นจากบ้านพวกนี้ นี่สังเกตไอคอนมันจะเป็นรูปตึกสีฟ้าๆอ่ะตามนี้ที่นี่หรือที่ไหนก็ได้ที่มีถ้าแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะหาตัวเด็กมาไว้สักตัวหนึ่งแล้วก็เอาไว้เมืองหลวงบาเลนเซีย ไว้เพื่ออะไรไว้เพื่อสำหรับให้ตัวเด็กอะ เอาเงินยัดลงคลังตลาดเอาไว้ให้ตัวเด็กหยิบเงินจากคลังตลาด สิบ เอ็ม แล้วมาซื้อเนี่ยใบบ้านพักแล้วก็เอายัดคลัง และทีเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงตรงที่สมมุติคุณมาฟาร์มอ่ะฟาร์มหลุมอาร์คมานหรือฮีเตียในโซนทะเลทรายคุณกดเปิด
Wow.
mage คลัง mage คลังของเราจะเชื่อมโยงกับคลังที่อยู่ใกล้ที่สุดของเมืองนั้นๆซึ่งถ้าเรามาฟาร์มที่ทะเลทราย mage คลังเราจะเด้งขึ้นที่อ่าบาเลนเซียเป็นต้นเราก็ดึงออกจากบาเลนเซียได้เลยแล้วเราก็กด ใช้ฟาร์มเรื่อยๆเนาะ กดดึงออกมาดึงใบ ไอใบเต็นท์ออกมาเนาะ โอเค พอเราได้ใบเต็นท์แล้วเราก็มาดูกันที่ตรงนี้อ่ะ buff เต็นท์ buff ที่ผมแนะนำในการฟาร์มมอนนะ ก็จะเป็น buff ร่างกายแข็งแรงสังเกตเลยคำว่าร่างกายแข็งแรงอ่ะแข็งแรงแข็งแรง ที่มีหลายราคาเพราะว่าตามนี้เลยที่เห็นเลยก็คือมันมีหลายนาทีเป็น buff หลายนาทีถ้าคุณฟาร์มยาวคุณก็กดไปเลยนี่แนะนำ หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีแต่ถ้าคุณฟาร์มแป๊บๆเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเนี่ย หนึ่ง เอ็ม หกสิบนาทีชั่วโมงหนึ่ง หรือเก้าสิบนาทีก็ได้เนาะก็ลองเลือกใช้กันดูได้ buff ประสบการณ์ก็ตามนี้เลยก็ลองไปนั่งไล่ดูกันเนาะว่ามันมีอะไรกันบ้าง โอเค เรื่องหินไปแล้วต่อไปเรื่องยา elixir ที่ผมแนะนำอย่างเช่นมาฟาร์มที่นี่อ่ะเราก็หา ที่มมนะเราก็หาคนกดยาสักคนหนึ่งมันจะเป็นยา elixir ที่เขากดให้ก็จะเป็นพวกโจมตีมอนติดคีแล้วดูดเลือดทำ damage มอนแรงขึ้นแล้วก็ได้ยา อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้ผมเอาเพื่อนมาเวลด้วยก็เลยเออไม่ได้หาตัวกดยาให้ดูเนาะแล้วก็แต่ถ้าไปที่อื่นเนี่ย คุณก็ไปนั่งดูว่าจะใช้ยาอะไรแต่ถ้าสมมุติผม ไปฟาร์มอาร์คมันหรือฮิตเตียอย่างเงี้ยผมก็จะใช้ยาตัวนี้ elixir ยายักษ์ ก็จะได้พลังโจมตีทั้งหมดเลือดอีก พลังโจมตีสิบอะไรเงี้ย แล้วก็โจมตีพิเศษ ความเสียหายจากการโจมตีพิเศษเพิ่มขึ้นอีกสิบก็คือเราโจมตีมอนเวลาล้มอยู่อย่างอาร์คมานมันจะติดล้มจากเราได้ เราก็โจมตีมอนตอนล้มแรงขึ้น หรือเข้าโจมตีจากทางด้านหลังแรงขึ้นอีก นั่นเอง โอเค น่าจะครบแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่ทุกๆคนจะไปฟาร์มแต่ละที่ที่ตัวเองอยากที่จะไป ก็จะแนะนำว่าควรที่จะรู้ knowledge ของมอน ของจุดๆนั้นด้วยว่าถ้าเราไปตี ตีมอน อ่ะ สมมติมาตีที่ มิดม็อกตัวไหน ไม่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 เอามิดม็อกดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเขาก็มาเป็นตี้กันอยู่แล้วเนาะ อ่ะ สมมติอาร์คมาแล้วกันว่าตัวไหนเป็นตัว drop ของ ตัวไหนเป็นตัว drop ขยะ ตัวไหนควรค่าที่จะปล่อยอะไรอย่างนี้ อย่างเช่น เราไปตีไอ้อ้วนอาร์คมานตัวอ้วนๆนะที่จะถือค้อนตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีอาวุธตัวหนึ่งที่ถือหมัดที่มีนอเหมือนแรดอะใส่หมวกนอแรดอ่ะ ตัวนั้นเราก็ ควรที่จะเก็บเขาคือลากหลายๆตัวไปกองอยู่ที่ไอตัวอ้วนๆนั่น แล้วก็ตีทำให้เขาล้ม แล้วก็ตีจากทางด้านหลังอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวนั้นอาจจะเป็นตัว drop อ่าต่างหู ส่วนไอตัวหมาจะเป็นที่ขี่หมานะ จะ drop เจ้าชิ้นส่วนดำอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ลองไปศึกษากันดู เนาะ โอเค ต่อมา เรามาเริ่มวิธีการฟาร์มดีกว่าว่าตัว BERSERKER Succession เนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอซื้อ buff เต็นให้ดูเลยเนาะ อ่ะ ผมฟาร์มไม่นานเท่าไหร่ก็เอาสัก อ่ะ นี่ เก้าสิบนาที โอเค ต่อไป ทีเนี้ยอยากจะแนะนำกับคนที่ ยังไม่มีใจเบล เนาะ แล้วก็ เอ พี ยังไม่สูงมากนักที่จะมาฟาร์มที่ต่างๆ ไม่ว่าที่ไหนก็คุณก็ใช้ ไอหินทำลายล้างวิญญาณทำลายล้างอ่ะ ที่ผมใส่รูปแนะนำให้ไปอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็กดตัวนี้ นี่กดค้างไว้เลย เขาก็จะใช้ buff ให้อัตโนมัติเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ แต่อันเนี้ยผมใช้ใจเบลแล้ว ผมไม่เปิดเพราะว่าค่าซ่อมมันหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะนี่เนาะ และอีกอย่างอ่ะมันแรงไปพอถ้าคือเรา damage สูงเกินไปเนี่ยบางที ถ้าไปฟาร์มที่อื่นอ่ะ มันจะมอนเกิดไม่ทันเนาะ โอเค ต่อมาเรามาดูวิธีการวน skill วนไล่ buff ไล่นู่นไล่นี่ไล่นั่นกันดีกว่า อ่ะ ทีเนี้ยก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องนั้นอ่ะ เราต้องมาดูก่อนว่าตัวเนี้ยที่คุณรู้กันอยู่แล้วก็คือเขาเป็นตัวที่กิน mana ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อเราอยากเล่นสายนี้ เราก็ขี้เกียจหายา mana ไปด้วยในตัว อ่ะ เรามีวิธีอยู่ นั่นก็คืออันดับแรกเลย skill นี้เป็น skill เดียวกระหน่ำโจมตีสีม่วง อ่ะ มันจะเป็น skill เดียวเลยที่เราจะสามารถดูด mana กับ monster ได้ ซึ่งคุณจะเห็นว่า อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ mana หมดหลอดก่อน อ่ะ อ่ะ พอ mana เราใกล้หมดแล้วอย่างนี้ แล้วถ้าเขา cooldown อยู่อย่างนี้ นั่นหมายความว่าเราจะดูด mana จากมอนไม่ขึ้น เห็นไหม และทีนี้ทำยังไงล่ะ ถ้ามันดูด mana ไม่ขึ้น อันดับแรกเลย ถ้าคุณเหลือ mana พอที่จะสับพื้นและคลิกขวาได้ คุณสับ อุ๊ย อ่ะ คุณสับ แล้วคุณกดคลิกขวา อ่ะ ถ้าไม่มีไอเนี่ยนะ เนี่ย cooldown เห็นปะคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่เขา cooldown อยู่ ตอนที่เขา cooldown อยู่นะ เราสับพื้นแล้วเรากดคลิกขวา เราจะได้ mana กลับคืนมา มันไม่นับจากตอนที่ cooldown ก็คือต่อให้ cooldown อยู่ แล้วเราใช้ท่านั้นเท่านั้นนะ ใช้แค่ท่านี้เท่านั้นนะ เราก็จะได้ mana อ่า ทีนี้ พอเราหลังจากที่เราสับคลิกขวาไป ไอตัวเนี้ยก็น่าจะใกล้ อ่า cooldown ใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็แค่กด F แล้วก็กดคลิกขวาอีกหนึ่งรอบ แค่นี้ mana คุณก็พร้อมแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการไล่ buff ไล่ buff ต่างๆ โจมตียังไงให้มันกินมอนแรงที่สุด โอเคที่สุด คือแบบโอเคเลยอะถ้าคุณยัด add-on ตามผมมานะ คุณก็ทำอย่างนี้ สับพื้นไปก่อน หรือยังไงก็ได้ คุณก็วนๆๆไปสังเกตการกดปุ่ม แล้วก็การออก skill แอนิเมชันเคลื่อนผมควบคู่ไปด้วยก็ได้นะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ ทีเนี้ยตัวของเราในเวลา combo อ่ะ คุณไม่ต้องตกใจ เพราะว่าบางทีเราจะโดนมอนขัดได้ คุณก็ต้องระวัง อ่ะสับไปก่อน อ่ะกระแทกมอน แล้วก็ปั่น พอปั่นเสร็จทีเนี้ย เราแค่เดินมาด้านหลัง เพราะเราเคลื่อนที่ได้ อ่ะ ให้มันขึ้น back back attack พอใกล้ตายคุณก็กด skill คำราม อ่าคำรามไป เนาะ ก็กดไปเรื่อยๆ อ่ะ แค่นี้เอง คือวนยังไงก็ได้อ่ะ ขอแค่ buff ความเร็วโจมตี buff damage แค่นี้ แล้วก็ buff ตีมอนเด้งขึ้นก็พอแล้ว ก็คือ buff damage จากสับ ความเร็วโจมตี ถ้าคุณยัด add-on ตามผมนะ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ สับ อ่ะ หมุน แค่นี้ อ่ะ แล้วก็อ่ะเติม mana นิดนึง อ่ะ แล้วก็ปั่น หลักๆของตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่ท่าปั่นนะทุกคน แค่นี้เอง ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ แล้ววิธีใช้งานตัวนี้ที่ง่ายที่สุด ถ้าเราจะโจมตีจากทางด้านหลังนะ ไอ้ท่าคลื่นพลังโบราณ วิธีใช้งานเขาจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ สมมุติคุณวน skill ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ พร้อมแล้ว คุณ slash ข้างมา แล้วคุณกดคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็กดลง C ทันที เขาจะตัวของเราอ่ะ ตอนเนี้ยในสถานะเนี้ยจะเข้าไปอยู่ด้านหลังแล้ว และถ้าเราสับมาอย่างเงี้ย เห็นไหมว่ามันกด F ไม่ได้ อ่ะ ถ้า slash เป็นไฟมากด F ไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราต้อง slash สองครั้ง เราถึงกด F ได้ อ่ะ อย่างนี้เห็นไหม นั่นจึงทำให้เราใช้งานท่านี้ยาก บางทีคือมอนเขาจะหันตามเราทัน เพราะฉะนั้นอ่ะเราสับ อ่ะเราอย่างนี้มาแล้วเรากดคลิกขวาหนึ่งครั้งพอนะ กดแค่ครั้งเดียวพออย่างนี้ แล้วก็กดลง C ไปเลย เล็งด้วยนะ เล็งใส่ monster ด้วยเป็นต้น โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูตอนผมฟาร์มสักหนึ่ง loop แล้วกัน loop สอง loop เนาะ จะได้เข้าใจว่ามันเป็นยังไง และที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ buff สองตัวนี้ ถ้าสมมุติว่า mana เราหมดจริงๆ ยังไงยังไงไม่ขึ้นแล้ว มีสองวิธีที่จะรี mana ได้ ขั้นแรกเลยคุณกดคลิกซ้ายธรรมดาสักสองครั้ง สองครั้งนะ อ่า แล้วคุณก็กดคลิกขวาต่อเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า mana เวลาตัวละคร mana หมดจะเป็นยังไง อันนี้คือหมดสุดๆเลย คุณจะเห็นว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว ทุก skill ของเราจะปิดการใช้งานลงหมด อันดับแรกเลยถ้าเราไม่แปลงร่าง อ่ะ เราตีก่อน อ่ะ แล้วเรากดคลิกขวาแค่นี้ ให้การ combo ของคลิกขวาเราจบ เราจบเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องรีบทำ combo ต่อ คือให้เขาชักขวานกลับมาเอง เนี่ย mana มันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยทำ combo ต่อ เนาะ ก็ลองคิดๆดูเอาว่าการ adapt แบบไหนมันถึงจะดี อ่ะ อ่ะ เวียงขวานไป เมื่อกี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง ทีนี้ระหว่างรอเรามาดูเรื่อง buff อาชีพและ buff ผีดำก่อน buff ผีดำก็คือนี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค ถ้าถามว่าเอ้า แล้วอย่างเงี้ยเราควรที่จะใช้ buff อาชีพตอนไหน เราควรใช้ buff ผีดำตอนไหนดี หรือว่า buff ผีดำเราควรที่จะใช้ ulti ร้อยเปอร์ท่าคำรามใหญ่ของ Berserk ไหม ก็บอกเลยว่าอ่าถ้าสำหรับฟาร์มมอนถ้าไม่ได้ตีคนผมแนะนำให้กดตัว Z เนาะ มันจะได้เป็นการที่เรียกว่าได้ damage แล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตีด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู loop หน้า อ่ะ อ่ะเอา loop นี้เลยแล้วกัน อ่ะดูนี่ อ่ะ ถ้าสองตัวมีอยู่พร้อมกันระหว่าง buff อาชีพกับ buff ผีดำอ่ะ เรากดแนะนำให้กด buff ผีดำก่อน แต่ก็ต้องดูว่าสถานการณ์นั้นคุณต้องการอะไรมากกว่ากันนะ อย่างเช่น เวลาอ่า mana คุณหมด คุณก็คิดดูแล้วถ้าไม่งั้นอ่ะ คุณตายแน่ๆ เพราะมันจะคำรามไม่ออก มันจะฮิวไม่ได้ คุณก็นั่งคิดเอาว่าเออจะใช้ตัวไหนก่อนดีเป็นต้น และที่แนะนำเลยก็คือ ไอ้เจ้า buff ผีดำอ่ะ ให้กดไปก่อน ให้กดใช้งานเขาไปก่อน เพราะว่าถ้าเรากดใช้งานไปพอเขาหมดเวลาเนี่ย อย่างน้อยอ่ะ มันจะได้ได้ไอ้นี่มาเรื่อยๆ เห็นไหมว่าผมรีมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นต้น ขึ้นอยู่กับความแรงที่คุณกระทำต่อ monster ด้วยนะ แต่ถ้าหากกลับกันคุณไปเปิดใช้ buff buff อาชีพก่อนนั่นก็คือการแปลงร่างของตัวละครเขา มันก็จะเราก็จะไม่ได้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม buff ผีดำเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ลองใช้ใช้กันดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ให้ดู ว่าวิธีใช้งานเขามีอะไรบ้าง อ่ะ เนี่ย ถึงเวลาที่ buff เราหมดพอดี ทุกๆอย่างเราหมดพอดีเราก็แปลงร่างไป แล้วรูปแบบการฟาร์มก็คล้ายๆกันเลย อ่ะ อย่างนี้ แต่ทีเนี้ยเขาจะใช้ท่ากระหน่ำโจมตีไม่ได้ ให้ตายแค่ไหนเขาก็กดใช้งานไม่ได้ อ่ะ วิธีใช้งานของเขาก็คือเอาหัวเคกมอน แล้วกดตัว F นะ แค่นี้เอง ท่ากระหน่ำโจมตีเราก็จะ cooldown แล้ว แค่นี้เลย ไม่มีอะไรมาก เนี่ย แล้วคุณก็ฟาร์มตามแบบเดิมเลย อ่ะ แล้วเมื่อกี้นี้เหลือเรื่องที่ว่าสอนใช้งานไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้เจ้าคลื่นพลังโบราณเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะ คุณสไลด์ข้างมาปุ๊บ อ่ะ แล้วเคลี้ยงขวานอย่างนี้ กดคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็กดลง C เลย เล็งด้วยเวลาที่จะกดลง C เนาะ แค่นั้นเอง โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย พยายามใช้บ่อยๆ เพราะว่าเราลง add-on เอาไว้ ซึ่งมันจะได้ critical แล้วก็ได้ crit damage แรงขึ้นอีกตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ให้เปรียบเทียบว่า skill ทุกตัวที่อันไหน มันจะแบ่งเป็น tier อันเนี้ย เพราะว่าอย่างตัวกระโดดของเราอ่ะ มันเหมือน อ่ะ คิดง่ายๆเป็น tier สาม และพวก skill ต่างๆที่มันบวกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น tier สอง ถ้าไหนบวก สองเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น tier หนึ่ง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ลองไปนั่งยัด add-on กันดู แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิ่งเปลี่ยน loop มอนว่าวิ่งยังไงเนาะ เผื่อว่าถ้าคุณไปฟาร์มที่อื่นแล้วเอออยากที่จะวิ่งเปลี่ยน loop มอนเร็วๆอ่ะ จะทำยังไง อ่ะ วิธีก็คืออ่ะสมมุติผมวิ่งเปลี่ยน loop มอนนะ ผมอยู่โคตรไกลเลย ผมวิ่งไป อ่ะพุ่งแล้วกดคลิกขวาหนึ่งครั้ง หรือวิ่งมาแต่ไม่ต้องพุ่ง แล้วกดกระโดดเอา แล้วก็สับพื้น แล้วก็คุณก็ combo ต่อเลย แค่ว่าสับพื้นแล้วก็ไอ้ท่าเนี่ยสำคัญ ท่าขึ้น C หรือ ดับเบิลยู C เนาะสำคัญ สับพื้นสำคัญ ดับเบิลยู C สำคัญ ฟันแหวกอากาศสำคัญ แล้วก็กระหน่ำโจมตีท่าอย่างนี้สำคัญ แล้วก็ที่เหลือคุณก็ปั่นปิดงานจบ แล้วคุณก็วิ่งเปลี่ยน loop มอนได้เลย เนี่ยแค่นี้เอง คุณก็เลือกใช้ดู และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าคุณยังเออนั่งโฟกัสยากอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีอีกวิธีก็คือใส่ท่าปัด ท่าปัดเนาะ มันจะมีเพิ่มไอ้นี่ เพิ่มมานาของตัวเอง โอเค ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอกราบลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมก็น่าจะไปทำสอนเกี่ยวกับสอนฟาร์มมอนของสายอาชีพ อ่า Awakening โอเค เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะนานพอสมควรแล้ว สวัสดีครับ